ปีหน้า YouTube Short เนี่ยนะครับจะให้เงินเราสำหรับการที่เราทำคลิปสั้นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอยู่ใน TikTok เนี่ยนะครับถ้าเราทำคลิปได้วิวเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับเราไม่ได้ตังค์นะครับเราจะได้ตังค์จากการอะไรนะครับจากการได้รับสปอนเซอร์นะครับจากคนมาติดต่อเรารีวิวสินค้านะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะชอบการทำคลิปรีวิวสินค้านะครับทำคลิปขายแบบไม่ขายนะครับทำคลิปขายของอะไรเงี้ยบางคนไม่ชอบนะครับบางคนชอบทำเรื่องราวทำความสนุกทำความตลกอะไรต่างๆมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเออถ้าเขาทำได้ถ้าเขาทำวิวได้เยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าย้ายคลิปไปอยู่ไว้เอาไว้ที่ YouTube Short เนี่ยนะครับเขาได้ตังค์เยอะกว่างั้นเขาไปโฟกัสที่ YouTube YouTube Short ไม่ดีกว่าเหรอนะซึ่งต่อไปผมว่าการแข่งขันมันก็จะรุนแรงมากขึ้นถ้า YouTube Short เนี่ยนะครับมีคนได้ตังค์แล้วก็เอาคนมาโชว์ยอดเงินว่าได้เงินจาก YouTube Short เยอะแยะนู่นนี่นั่นนะครับครีเอเตอร์ฝั่ง TikTok เนี่ยครับไม่ได้ตังค์อะไรเลยนะครับก็อาจจะย้ายแพลตฟอร์มนะครับไปอยู่ที่ Short กันหมดนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า TikTok นะน่าจะปรับตัวเร็วๆนี้ครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็ให้เงินกับครีเอเตอร์มากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรามารอดูกันนะครับว่าใครจะรุ่งใครจะร่วงนะครับส่วนผมเนี่ยนะครับก็อยู่ทุกที่นะครับไม่ต้องห่วงฮะ